List by.
ดีเจอ้อมค่ะ สวัสดีคุณผู้ฟังนะคะ แล้วก็สวัสดีคุณกวงค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีชาว อี เอฟ เอ็ม นะคะ อี เอฟ เอ็ม ของเราก็ต้องบอกว่า อี เอฟ เอ็ม เก้าสิบสี่ ทอล์กอารมณ์ดี เพลงดีทุกแนวถูกไหม
ถูกต้องครับ
นะคะ และในเมื่อเราบอกว่าเพลงดีทุกแนวเรามาทวนชื่อเพลงกันสักนิดค่ะคุณผู้ฟัง บ่ายสามโมงกับอีก สามสิบห้า นาที เพราะวันนี้เพลงเราค่อนข้างยาว แล้วก็ข่าวต้นชั่วโมงเรายาวพอสมควรนะ ก็เลยทำให้เรามาทักกันเปิดไมค์ช่วงเวลาแบบนี้ค่ะ เราเริ่มจากสองใจนะคะ ถ้าคุณจำได้มันคือซาวด์แทร็กของวันทอง ถูกไหมพี่กวง
ต้องถูกต้องครับ
ตอนนั้นนี่คือระเบิดระเบ้อปะ
ถูก
โอ้โห
มาก
เรียกได้ว่าตีความว่าตกลงวันทองเนี่ยสองใจหรือจริงๆวันทองเองเขาก็มีปัญหาของเขาถูกไหม
ต้อง ถูกต้องครับ
ผู้ชายหรือเปล่าที่ทำให้เกิดเกิดเหตุเกิดอะไรล่ะเกิดเหตุถูกนี้ถูกไหม
ครับ
บางทีมันก็ต้องดูว่าจริงๆแล้วอะที่สุดแล้วมันเกิดจากอะไรอย่าเอาแต่โทษว่าแบบ
จริง
เธออะมันเหมือนมีแต่ผู้หญิงไม่ดีอะแบบว่าอะผู้หญิงสองใจอะไร อะไรทำไมผู้ชายจะเรียกว่าผู้ชายสองใจไม่ได้ ใช่ไหมหรือผู้ชายยึดมั่นถือมั่นแล้วก็ทำร้ายจิตใจคนอื่นอะ
ครับ อืม
ดูรักมั่นซะงั้น
ใช่
อ่ะถูกไหม
ถูกต้อง
ผู้ชายยึดมั่นถือมั่นแล้วก็มโนไปเองไม่จบไม่สิ้นแล้วก็แข็งขืนด้วยใช้กำลัง
อืม อืม
หรือการบังคับแล้วก็บอกว่าเนี่ยสัญลักษณ์ของการรักมั่น
อืม
รักจริงเนี่ยบางทีมันก็มีความลำเอียงปะ
ถูก
เอียงอคติไปอย่างนั้นมันก็ต้องระวังนะคะวันทองพอตีใหม่ในยุคนี้ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งก็น่าสนใจดีนะแล้วว่าบางทีบริบทหลายอย่างมันเปลี่ยนการมองอะไรบางอย่างมันก็เปลี่ยนไป แล้วก็ต่อกันที่ใช่หรือเปล่านะคะเรื่องมหัศจรรย์เวลาของเราโต๊ะริมเกินต้านแล้วก็ปิดท้ายที่ไม่อยากเหงาแล้วแล้วคุณจะไม่เหงากับคุณผู้ฟังอยู่ด้วยกันนะคะบ่ายสามถึงหกโมงกับอ้อมนะคะกับ อี เอฟ เอ็ม แน่นอนและไม่เหงาหรอกเพราะว่าทั้งวันทั้งคืนอยู่กับเราได้ตลอดผ่านแอปพลิเคชัน A-Time ฟังฟิน เมื่อวานนี้ก็แก้ไขให้เรียบร้อยแล้วถูกไหมคะ
ใช่ครับ
สำหรับชื่อเพลงคุณผู้ฟังก็ได้เห็นชื่อเพลงในปัจจุบันที่ได้เปลี่ยนและเรียบร้อยบอกแล้วมีอะไรก็บอกกันบอกกันดีๆบอกได้ทุกเรื่องนะ
อืม ถูกต้องครับ
ทำได้ไม่ได้ก็อีกเรื่องหนึ่งแต่จะพยายามเพราะไม่มีใครอยากจะไม่ดีป่ะพี่กวง
ใช่แล้ว
นะคะขอบคุณสำหรับคำทักทายที่บอกว่าภูมิแพ้หายไวๆนะคะอะไรอย่างเงี้ยอ่ะบางคนก็แนะนำการรักษาในแบบของตัวเองมาให้ก็ขอบคุณมากๆแล้วก็เป็น คำแนะนำที่ดีด้วยนะไม่ได้บอกว่าเชื่อฉันเหอะของฉันนั้นดีเธอต้องไปแต่เป็นการบอกที่ว่าประสบการณ์ว่าตอนเป็นรักษาอย่างไรและตอนนี้ผลที่ได้เป็นอย่างไรไม่ได้แบบว่า ไปทางนี้สิคะแล้วมันจะดีอะไรแบบนี้นึกออกปะแต่ละคนมันก็ดีไม่เท่ากันการตอบสนองก็ไม่เท่ากันปะ
ถูกต้อง
มันก็หลายแบบนะแต่ทั้งหมดขอบคุณในความปรารถนาดีนะคะมันก็มามาไปไปแบบเนี้ยนะ วันนี้มีเรื่องของความสูญเสียเกิดขึ้นจริงๆความสูญเสียเกิดขึ้น ทุกวันนะคะเขาบอกเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ย การเสียชีวิตการจากพรากกันเนี่ยมันเกิดได้ตลอด ใช่ไหม
ถูกต้องครับ
แต่ว่ามันจะมีบทบาทกับใจเรากับความรู้สึกของเรากับคนที่เราผูกพันคนที่เรารู้จักคนที่เรารัก มีคนสอนไว้อย่างนั้นนะ
อือฮึ
แต่แน่นอนเราความผูกพันความรักความอาลัยอาวรณ์ความอาทรมันมันมีต่อกันมันก็เลยจะเกิดกับกับกับสิ่งเหล่านี้กับคนคนนี้หรือกับสิ่งมีชีวิตที่เราผูกพันด้วยนะคะวันนี้ก็สำหรับใครที่เป็นแฟน ภาพยนตร์มาตั้งแต่อดีตใช่ไหมพี่กวง
ถูกต้องครับ
โตมากับคุณสมบัติเมธานีนะคะอาแอดก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของอาแอดด้วยแล้วก็เป็นผู้ชายที่ขึ้นชื่อว่าเล่นหนังอะเยอะที่สุดของประเทศปะ
ใช่
หกร้อยกว่าเรื่อง
ๆ ๆติด Guinness Book ด้วย อือฮึ
หกร้อยกว่าเรื่องยังไม่มีใครเอาสถิตินี้ลงนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็ทำให้เห็นว่าอุตสาหกรรมหนังของเมืองไทยในยุคหนึ่งเป็นแบบไหนเลยถ่ายกันแบบฟุบฟับฟุบฟับฟุบฟับโอ้โหดูกันแบบไปย้อนหาหนังดูได้นะหนังเขาก็ save เอาไว้ในแบบหนึ่งใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะคะนั่นก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในวันนี้ของของฝั่งของ วงการภาพยนตร์ของไทยนะคะส่วนเรื่องอื่นๆถามว่ามันมีเรื่องอะไรให้น่าสนใจไหม จริงๆช่วงนี้มันก็มีสัพเพเหระเยอะอยู่นะพี่กวงคุณผู้ฟัง
ถูกต้องครับ
ใช่ไหม มันมีทั้งเรื่องมังกี้พ็อกซ์ก็ยังอยู่
อืม
เรื่องของโควิดถามว่าไปหรือยัง
ก็ยัง
ยังนะเดินสวนกันเราจะเห็นเลยหลายคนนะคะคุณผู้ฟังยังใส่สองชั้น เราจะอนุมานได้ว่าคนที่ใส่สองชั้นอาจจะเป็นคนที่ยังไม่เคยเป็น อ่ะถูกป่ะอ่ะถูกไหมหรือคนที่เคยเป็นแล้วแล้วอาจจะเป็นลองโควิดแล้วรู้สึกว่าไม่อยากเป็นอะไรอีกก็จะใส่สองชั้น
ใช่ครับ
และอนุมานได้ว่าคนที่ถอดจำนวนหนึ่ง อาจจะเคยเป็นแล้ว ก็เลยสบายใจขึ้นเหมือนเขาปลดล็อกป่ะ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นก็ถอดได้อะไรเงี้ยมันมันไม่ได้มีใครผิดนะตอนนี้มันไม่มีใครผิดหรือมีใครอะไรเลยนะคะก็แล้วแต่สะดวกที่จะดูแลตัวเองเพราะอย่างวันนี้เดินถนนเนี่ยก็จะสวนกันสารพัดแบบเลยมีตั้งแต่แบบถอดมีตั้งแต่ในกลุ่มมีคนถอดและไม่มีคนถอดสบายใจที่อะไรทำแต่ขอแค่เวลาจะไอจะจามเก็บเอาไว้ส่วนตัวไม่ต้องเผื่อแผ่ของอย่างนี้ไม่ต้องเผื่อแผ่กันถูกไหมคะ
ต้อง
เก็บเอาไว้ในที่ของเราแต่คนที่ใส่แมสจะยังรู้สึกว่าปลอดปรับตัวเองอาจจะรู้สึกปลอดภัยใช่ป่ะ
ใช่
คือมันโอกาสที่จะรับเข้าก็ต่ำกว่า
ใช่โอกาสที่จะแพร่ก็น้อยลง
โอกาสที่จะส่งออกก็ต่ำกว่าเพราะฉะนั้นเลือกได้นะคะเลือกอะไรก็เลือกเลือกที่ตัวเองรับผิดชอบตัวเองให้ดีแล้วก็ดูแลคนอื่นให้ด้วยเพราะว่า ซี ดี ซี เองเขาก็ประกาศนะคะให้ผู้สัมผัสเสี่ยงสูงเนี่ยกักตัวแค่ใส่หน้ากากและระวังการแพร่เชื้อสิบวันตรวจเชื้อในวันที่ห้าแล้ว ซี ดี ซี ก็คือสหรัฐใช่ไหมพี่กวง
ใช่ครับ
ไม่ใช่ที่เที่ยวตรงเลียบด่วนนะคะ
อืม ใช่ครับไม่ใช่ ไม่ใช่เลียบด่วน
ยกเลิกคำแนะนำ social distancing แล้วนะ
อือฮึ
และหรือหน้ากากสำหรับคนทั่วไปแล้วด้วย ส่วนผู้ติดเชื้อแนะนำกักตัว ห้า วัน ซึ่งที่ผ่านมายุโรปอะอังกฤษและฝั่งยุโรปหรืออเมริกาเขาก็ทำแบบนี้กันอยู่แล้วแต่เราอยู่บ้านเรา
ต้องครับ อือฮึ
เพราะฉะนั้นถ้าเป็นก็ยังรักษาตามกฎอยู่ ออฟฟิศไหนที่ยังต้องตรวจก่อนเข้าออฟฟิศก็เคารพกฎนะคะ เพราะว่าเขาอาจจะคำนวณแล้วว่าถ้าติดขึ้นมามันจะมีความเสียหาย
ใช่
อะไรเกิดขึ้นบ้าง เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเป็นไปตาม กฎของออฟฟิศด้วย
พุทโธพุทโธอย่าลืมโทรนะ สนับสนุนโดย เลือกอาหารแมวคานิว่า หอมอร่อย โซเดียมต่ำไม่เค็ม ซื้อขายรถมือสอง ต้องคาซ้ำมั่นใจ ง่าย เหมือนนับ หนึ่ง สองสาม Go Now จากฮั่วเซ่งเฮงซื้อขายและออมทองจบในแอปเดียว และชวนสะสม เอส เอส เอฟ และ อาร์ เอ็ม เอฟ จาก บี บี แอล เอ เอ็ม
เอาจริงๆนะ อาหารคอนโดเวลาหายไปอะ โมโหก็โมโห หิวก็หิว รวมเป็นโมโหหิวแล้วของหายพี่ขวงคุณผู้ฟังเมื่อวานมีเรื่องนี้เกิดขึ้นนะคะ จุดที่วางอาหารและลงไปของเราไม่อยู่และไม่มีกล้องเนี่ย แล้ววางไว้ตรงไหน อันเนี้ยน่าสนใจเมื่อคืนสามดีเจแนะนำยังไงคุณผู้ฟังไปลองดูนะคะ มนุษย์คอนโดเผื่อคุณจะเอาไปช่วยแก้ปัญหาของคุณได้ถ้าวันหนึ่งต้องเจอนะคะ ขอบคุณสำหรับเลือกอาหารแมวคานิว่าหอมอร่อยโซเดียมต่ำไม่เค็มโกนาวจากพั่วเส้งเฮงซื้อขายและออมทองจบในแอปเดียว ซื้อขายรถมือสองต้องคาซ้ำมั่นใจง่ายมานับหนึ่ง สองซ้ำชวนสะสม เอส เอส เอฟ และ อาร์ เอฟ จาก บี บี แอล เอ เอ็ม ค่ะ
พุทโธ